มาฝึกอ่านเพิ่มเติมจากหนังสือมานะมานีกันค่ะ ต่อไปนี้เป็นบทที่ 7 ในหน้า 15 นะคะ ดูรูปกันก่อนนะคะ นี่คือชูใจ นี่คือมานี ชูใจไม่รู้กำมือทำไม แล้วก็ไม่รู้อะไรอยู่ในมือนะคะ โอเค เดี๋ยวไปอ่านเนื้อหากันก่อนค่ะ ชออูชู จอไอใจ กออำกำ มออือมือ ชูใจกำมือ ชออูชู จอไอใจ กออำกำ ออะอะ รอไอไร นอไอใน มออือมือ ชูใจกำอะไรในมือ มออามา นออีนี ขออขอ ดออูดู มออือมือ ชออูชู จอไอใจ มานีขอดูมือชูใจ มออีมี ออะอะ รอไอไร มีอะไร นอไอใน มออือมือ ชออูชู จอไอใจ ในมือชูใจ ชออูชู จอไอใจ บอแอแบ มออือมือ ชูใจแบมือ มออามา นออีนี ลอแอแล ดออูดู มออือมือ ชออูชู จอไอใจ มานีแลดูมือชูใจ ต่อไปเป็นแบบฝึกอ่านเพิ่มเติมในหน้า 16 นะคะ นี่เป็นคำสระอค่ะ เริ่มอ่านกันนะคะ ขออขอ กออกงอองอ จอจอ ตอตอ ขอกงอ จอ ตอ นออนอ ทอทอ ปอปอ ยอยอ รอรอ นอทอปอยอรอ พอพอ วอว สอสอ หอหอ พอวสอหอ ส่วนนี้เป็นสระอือค่ะ เริ่มอ่านกันเลยนะคะ มออือมือ ถออือถือ หออือหือ รออือรือ มือ ถือ หือ รือ และข้างล่างเป็นสระแอค่ะ เริ่มอ่านกันนะคะ บอแอแบ ปอแอแป กอแอแก จอแอแจ มอแอแม แบ แบ แก แจ แม หอแอแห ขอแอแข ถอแอแถ สอแอแส ชอแอแช แห แข แถ แส แช พอแอแพ ลอแอแล รอแอแร คอแอแค วอแอแว แพ แล แร แค แว ต่อมาเป็นการฝึกอ่านคำที่มีสระต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นคำที่มีความหมายค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ปออีปี จออจอ ปีจอ ขออขอ ดออูดู ขอดู ชออูชู มออือมือ ชูมือ ถออือถือ ดออีดี ถือดี รออีรี รออรอ รีรอ งอองอ มออือมือ งอมือ ออืออือ อออ อืออ พออพอ ดออีดี พอดี ตออำตำ ตออตอ ตำตอ จออจอ จอแอแจ จอแจ ลอแอแล ดออูดู แลดู ถออือถือ หอแอแห ถือแห บอแอแบ มออือมือ แบมือ ข้างล่างจะเป็นสามคำนะคะ ถออือถือ กออะกะ ทออะทะ ถือกะทะ ถออือถือ ดออีดี ดออีดี ถือดีดี สออีสี มออมอ มออมอ สีมอมอ มอ อา มา รอ อ รอ อ อา อา มารออา จอ อะ จะ มอ อา มา ขอ อ ขอ จะมาขอ ปอ อ ปอ กอ อะ กะ จอ เอา เจา ปอกะเจา อ เอา เอา มอ อือ มือ ถอ อือ ถือ เอามือถือ มอ อะ มะ ลอ อะ ละ กอ อ กอ มะละกอ จบไปแล้วในบทที่ 7 นักเรียนมีเวลาและไปอ่านซ้ำหลายๆ รอบนะคะ นักเรียนจะสามารถจำสระต่างๆ ได้ดีค่ะ